สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วงในพรรคก้าวไกลเผย การส่งมอบภารกิจให้เพื่อไทยพรรคอันดับสองรับไม้ต่อในการนำทัพจัดตั้งรัฐบาลจะแถลงอย่างเป็นทางการโดยพิธาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ด้านสสบัญชีรายชื่อก้าวไกล วิโรจน์ลักขณาอดิศรย้ำ แปด พรรคจะปั่นจักรยานแห่งความหวังเข้าเส้นชัยไปด้วยกัน แหล่งข่าวจากพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่าประเด็นที่พรรคเพื่อไทยรอฟังท่าทีจากพรรคก้าวไกลที่จะเปิดโอกาสให้พรรคที่มีเสียงเป็นอันดับสองในกลุ่มแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่เดิมมีพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งเป็นแกนนำโดยการส่งมอบหน้าที่เพื่อให้พรรคเพื่อไทยสานต่อภารกิจจัดตั้งรัฐบาลให้ลุล่วงกรณีดังกล่าวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยแกนนำพรรคก้าวไกลจะร่วมกันแถลงเรื่องนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่ายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ต้องใช้เวลาเพราะก้าวไกลต้องประชุมหารือและพูดคุยกันอย่างละเอียดภายในพรรคเพื่อให้เกิดความรอบคอบมากที่สุดเพราะในสาระสำคัญจับมือแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็มีการทำบันทึกความร่วมมือต่างๆเอาไว้ดังนั้นอาจจะมีการปรับแก้บางอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์แหล่งข่าวระบุ นายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าการวิพากษ์วิจารณ์ว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านไม่ได้รู้สึกอะไรเนื่องจากเชื่อมั่นในแปดพรรคร่วมเชื่อมั่นและไว้วางใจกันไม่นำประเด็นเล็กๆที่อาจจะเห็นไม่ตรงกันมาขยายผลยอมรับว่ามีปัญหาอยู่แล้วแต่จะพยายามไม่ทำให้ปัญหาลุกลามเราจะประคองความกลมเกลียวและความแน่นแฟ้นของแปดพรรคร่วมให้แน่นแฟ้นที่สุดเปรียบเสมือนจักรยานเราจะเข้าถึงเส้นชัยก็ต้องผลัดกันนำแล้วแต่เป้าของจักรยานทั้งแปดคันซึ่งเป็นจักรยานแห่งความหวังของประชาชนคนไทยและจะเข้าเส้นชัยไปด้วยกันไม่มีคันไหนเลี้ยวโค้งก่อนทุกวันนี้ยังปั่นกันอยู่เลยฝ่ากระแสลมนายวิโรจน์กล่าวขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ